โอเคผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็ในเกม The Baby In Yellow กันต่อนะ part ที่สี่นะฮะ อ่ะโอเคครับ ด่านต่อมาเลยนะครับ ข้ามฝั่งนะครับผมไปยังแดนที่ห่างไกลเมื่อกี้เราเจอ Black Cat ใช่ไหม ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับเขาบอกว่าให้เข้าสู่อพาร์ตเมนต์นะฮะ แหมเอ้ยอ้าวเราไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ แมวผีหรือเปล่า เดี๋ยวขอสำรวจก่อนแล้วกันนะ อ๋อมันเป็นกล่องดนตรีครับ อืม โอเคก็แค่เปิดกล่องดนตรีใช่ไหม โอเคครับเขาบอกเข้าสู่อพาร์ตเมนต์เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยตึกถล่ม เฮ้ยเอาน้องนี่ไงบ้านหลังใหม่ เอาเดี๋ยวก่อนนะไปไหนล่ะนี่ ตามหาแมวสีดำใช่ไหม ผมจำได้ว่าเอ้ยมันก็มาทางนี้เนาะ แมว แมว นี่ชักโครกใช่ไหมแมวยัดชักโครก เอ้าเหตุการณ์เงียบสงบ แม่งไม่เงียบเว้ยแมว แมวอยู่ไหนวะเฮ้ย ใครทำจานตก แมวในตู้ตู้เย็นปะเนี่ย เฮ้ย แมวหายเว้ย เฮ้ย อยู่โซฟาปะ ชั้นสอง ผมว่าผมตาถั่วแน่เลย เฮ้ยนี่ไงห้องนี้เปิดอยู่นะครับ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยหาเอ้ยเสียงอะไรวะ โคตรดังเลยเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ไงเราตามขึ้นไปเดี๋ยวขอดูก่อนนะมีอะไรบ้างเอ้ยมีเทปบันทึกนะ หิมะ ความสงสัยในเดือนกรกฎาคม ที่ตามฤดูใบไม้ผลิ มันเริ่มต้นเมื่อฉัน รับงานนี้ แต่ฉันไม่ใช่คนแรกพวกเขาอยู่กับฉัน ยามราตรี เยือนในคืนแรก และชั่วโมงอันยาวนาน แต่เรายังต้องดูแลน้องอ๋อมันเป็นบันทึกของพี่เลี้ยงก่อนหน้านี้ปะ เราพูดถึงฮาสเตอร์และคาชิด้า พวกเขาไม่อยู่ในขณะที่หมอกไหลเข้ามา บาปแห่งดวงตาใสซื่อเป็นประกายเหมือนเพชร จะโง่หรือฉลาดต่างก็เข้าใจดี มีค่ามากกว่าเพชรพลอย อ๋อ เป็นคำแบบคำบ่นๆนิดนึงอ่ะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แหละ ขี้เกียจอ่านละ ก็แปลดีอยู่นะ อันนี้เครื่องถังซักผ้าผม ถ้าเด็กแม่งดื้อมากๆ ผมจะ เอ้ย หนังสือครับ ก็ไม่มีอะไรนี่ ไอ้เราก็นึกมี อ่ะ โอเค ปีนบันไดขึ้นไป มันมีรอยเท้าแมวครับ มาแล้ว มาถึงก็เจอ น่าจะเป็นห้องใต้หลังคาวะ ห้องชั้นสองเหรอ ไอ้แม่งก็สั่นตลอดเวลา เฮ้ย นี่ไงน้องแมว เจอแล้ว โอ้โห แม่งพาเราวาร์ปไปอีกมิตินึงปะวะ น้องแมว อืม ใช่เลยครับ ชัดเจน ไปแล้วแม่งเข้าไปแล้ว นั่นแม่งเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย เฮ้ย โอ้โห เด็กเวน นั่นมันพาเรามาอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วเว้ย ต้องเดินไปหาใช่ไหม ไม่ต้องขาดหรอกเดินธรรมดานะ ไงน้องแมว นี่ยังอยู่ ยังอยู่ quest ที่สองนะ ตามแมวไปนะ ตามรอยเท้าเห็นปะเห็นรอยเท้าปะแค่แค่เด็กก็พอมั้ง นั่นแม่งหายไปแล้ว แค่เด็กก็พอ ไม่ต้อง อ่ะโอเค ผ่านแล้วใช่ไหม ตลก แค่นี้เหรอ อ่ะ chapter ถัดไปนะครับ ผมเล่นต่อเลยแล้วกัน เพราะเมื่อกี้มันเร็วเกินไป ความอยากรู้ ตามฉันมาให้ไวที่สุด ผ่านประตูมิติ อย่าให้เขาเห็น มันคือคำพูดของเจ้าแมวดำนะฮะ อ่ะจัดไปครับ อยากให้ไปก็ไปดิ ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าเด็กเวรตรงนั้นอีกแล้วครับ เด็กเหลืองอะผมหลอนเลยอะ ช่วงนี้อะไรก็เด็กเหลือง โห มันพาเรามาที่ไหนวะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยขอสำนั่นไง เฮ้ย แล้วไปอยู่อะไรในนั้นน่ะนะ ออกมา มันเป็นแค่รูปภาพใช่ไหม หนังสือ หนังสือมีอะไร ไม่รู้ ไม่รู้หนังสือมีอะไร นี่กันนะ เฮ้ย นี่ก็หนังสือเว้ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว puzzle ชัวร์นี่ไง ไม่ผมวางหนังสือก่อนนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่เว้ย มันต้อง มันต้องแก้ปริศนาป่ะ สอง สาม อ๋อ ผมละ หาสาม ต้องออกมันออกมาครับ มันให้เรียงเห็นป่ะ ข้างล่างเนี่ยต้องเป็นอันนี้ นี่ครับ มันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม นี่ไง จริงด้วยครับ เราไปหาสองกับ สองกับห้ามานะครับ ผมว่าแม่งเป็นประตูลับแน่นอน เมื่อกี้ผมเห็นอยู่เล่มหนึ่ง เฮ้ยไม่ยากเว้ย puzzle แค่นี้ ยากกว่านี้ก็เล่นมาแล้วครับ แต่เกมอื่นนะ เกมผมก็ไม่เคยเล่น วางไปดิ เรียบร้อยสองแก๊กแล้วฮะ แล้วอีกเล่มหนึ่งอยู่ไหนอะ มันก็มันนี่นะ มันเป็น puzzle อะมันก็แก้ปริศนา นี่ไงหนังสือผมเจอแล้วครับ ถ้ามีเวลาหน่อยก็สำรวจนู่นนี่นั่นไปเรื่อยได้นะครับ อันนี้เบอร์สี่เอ้ยนี่มันคือเบอร์สี่ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อนี่ไงเบอร์ห้าอยู่ที่พื้นปะโถ อยู่ตรงหน้ามองไม่เห็นนะ ตาถ่วยแล้วเรา นี่ไง เฮ้ยแมวหนีไปแล้ว อ่าว่าแล้วประตูลับ อ่าแต่ก่อนที่ผมจะไปประตูลับนะฮะ ผมขอหยิบของก่อนแล้วกันนะ มันทำอะไรได้บ้างไว้พวกเนี้ย เอาไปแย่อะไรวะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ไอ้แท่นพลังงานมันหายไปเว้ย สิบสี่ กันยายน บันทึก แปดสองหนึ่ง เหล่าพืชหญ้าเติบโตอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อนิวหายไปใครคือนิววะ งานวิจัยถูกอะไรอะตึกไม่พอใจรู้สึกเหงาจัง โลลี่ จบบันทึก อ้าวแค่นี้เหรอ ดอกไม้อะไรวะ อ่ะไม่รู้เว้ย ไปก่อน แล้วผมเอาไขควงมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวขอสำรวจแป๊บนึงนะ ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ อ๋อ มันต้องเอาแท่นพลังงานมาเสียบป่ะวะ โอเค ไปนี้ไปไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมสำรวจแค่แป๊บเดียวนะ ผมจะไปละ มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรเนาะ ชันเชิญนี่ไง ไม่มีอะไรให้เก็บนะ โอเค อ่ะ แค่นี้แหละ นั้นเราตามเจ้าแมวไปในนั่นเลยแล้วกัน มันต้องไปหาผลึกพลังงานมาใส่ด้วยนะ เอาผมทิ้งเลยแล้วกัน ไขควงเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์แล้วมั้ง โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาดีกว่านะ มันคืออะไรอะ เกจพลังงาน หมุนวาล์ว อ๋อ หมุนวาล์วเหรอ เฮ้ย พลังงานไม่ขึ้นครับ หยิบ อ๋อ เขาบอกให้ตรวจสอบห้องต้มน้ำนะครับ หยิบถ่านหินหนึ่งก้อน ถ่านหินหนึ่งก้อนอยู่ไหน เอ้ย นี่ไงเตาหลอม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ่านหินอยู่ไหนวะ อ่า มันให้หยิบก่อนนะครับ หยิบมา อ๋อ นี่ไง อย่าบอกนะให้โยนไปในนี้ แน่ๆ น่าจริงด้วยครับ ไป เฮ้ย พลังขึ้นว่ะ เฮ้ย พลังขึ้นว่ะ ถ้า ถ้ามากกว่าหนึ่งอันนะได้ไหม เอาแม่งเยอะๆเลยอะ ไป ไป เอาดิ เอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีกอันหนึ่ง หยิบอีกเว้ย หยิบอีก หยิบอีก หยิบไปเยอะเลย ผมว่ามันต้องใช้พลังงานมากกว่านี้ว่ะ มันต้องถึงเกรดแดง อ้าว นั้นผมยัดรัวๆเลย ผมว่าต้องมากกว่านี้ ผมว่าแม่งมากกว่านี้ มันเอาเท่าไหร่วะ แล้วมันก็ไม่บอกเลยนะว่ามันต้องการเท่าไหร่ อ๋อให้หม้อระเบิดแม่งเลย <laughs> เออระเบิดแล้ว เอาดิ อ๋อจริงด้วยครับ โอ้ย เมื่อกี้ต้องใส่ไปประมาณหกเจ็ดก้อนอะ เฮ้อเอาคานไปปะ ผ่านเว้ย เฮ้ย อ้าวเงียบกริบเลย ไปต่อครับ อันนี้มันทาง ท่อระบายน้ำนะ มันมีพวกดอกไม้อะไรเรืองแสงด้วยนะ มันต้องไว้ทำอ่ะเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย หืม แมว <laughs> โอ้ มีอีกไหม จะได้เตรียมใจ ผมก็จับแต่โปเกมอนไง มาเล่นเกมแบบนี้ก็งงไงอ้าวนี่ครับเอ้ย ประตูเปิดว่ะ โอเค เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อี พี นี้ยังไม่ได้เจอเด็กไอ้ยะ อ่ะสำรวจประตูที่ เอ้ย อะไร ใครมาทุบเลยวะ เอ้ย อ่ะ ไป เปิดเลยครับ รออะไรอ่ะ แม่งเอ้ย ทางนี้ใช่ไหม ได้ยินเสียงไหม เสียงโคตรดังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรสับสวิตช์ใช่ไหม เอ้ย ประตูเปิดเว้ย บันทึกอะไรอีกเนี่ย ขอฟังหน่อยนะ หนึ่งมีนาคมบันทึกสามสามสี่ นิวได้พิสูจน์แล้วว่ามันคือผลงานที่ล้ำค่าที่สุดของฉัน ที่เขามาช่วยเก็บเกี่ยว เกี่ยว อ๋อ ดีสร้างแบตเตอรี่ น่าสงสาร มีสำรองไว้ในมือถือดีแล้ว ใช่ไหมนิว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ หุ่นยนต์เหรอ เสียงเมื่อกี้ ใช่หรือไม่ ตลับหมึกเหรอ เอาไปทำอะไรวะ ตลับหมึก ถ่านไขควง อ่ะ มันต้องมีอะไรให้ทำมาแหละ เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อน อีกแล้วเหรอ เอ้า ห้องเดิมปะ เอ้า ห้องที่เรามาเมื่อกี้นี่ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปก่อนนะ ไม่เอาอะไรมาใส่วะ นิวหายไป นิวหายไปหมายถึงอะไรวะ ผมกลับไปข้างล่างอีกรอบนึง ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ไอในห้องเมื่อกี้ ผมว่าห้องอื่นมี เอ้ยนั่นไง เอ้ยน้องแมวแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะหนังสือคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน ฮะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหแม่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นเหมือน puzzle อะ อันนี้ต้นไม้ทดลองนี่ไง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้ยหุ่นยนต์พัง อ๋อต้องการถ่านโอเครู้แล้วไปเอาถ่านก่อน โอเคครับ เกมนี้ผมนึกถึงเกมนั่นเลย ไอ้น้องแมวอ่ะ มันจะมีเกมน้องแมวอยู่เกมหนึ่ง เดี๋ยวคนนะถ่านอยู่ไหนวะ เออถ่านอยู่ห้องนี้ครับถ่าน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  ถ่านที่ใช้และที่ใช้ได้นะ โอเค ไปช่วยเหลือ หุ่นยนต์เมื่อกี้ก่อนนะ ไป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 นี่ไงใส่ถ่านปะ เอ้ยมาแล้ว หยิบ robot เฮ้ย สวัสดี นี่แกมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ตาแกดูไม่ค่อยดีเลย พา robot ขึ้นไปซ่อมแซมโอเค ไปซ่อมแซมครับ ไปไหนอะซ่อมแซมที่ห้องนี้เหรอไปที่แท่นแน่ๆเลย ไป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  เกมแม่งต้องใช้ความคิดนิดนึงอะ เอาไหนวะ เอ้าเมื่อกี้แท่นอยู่ไหน <laughs> เดินเลย แม่งเอ้ยนี่ปะ โอ้ใช่ด้วยครับจริงด้วย โอ้โห กำลังเชื่อมนิวใช่ไหม เอ้าแบตเตอรี่อ่อนเหรอ ได้ไหม แตะ โอเค อ๋อเช็คพลังงานเช็คพลังงานโอ้ อย่างนี้นี่เอง ว้ายโอเคเข้าใจละ โอ้ย โอเคโอ้ จะได้ เอาละครับเจ้านิวใช่ไหม แกคือนิวใช่ไหม เฮ้ยสวัสดี แกคือนิวใช่ไหมเฮ้ย ต้องการหมึกเหรอ ต้องการหมึกใช่ไหม ได้จัดให้ครับ แกต้องการหมึกใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปหาหมึกมาให้ รอแป๊บหนึ่ง แกต้องการหมึกใช่ไหม นี่ไงหมึก ไป ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เอาอีกแกเอาอีกแก เล่นอีกแก มาแล้วครับ นิว ฉันต้องนึก อ่า เรียบร้อย โอ้โห love เลยนะฮะ มันรักเราวิ เอ้า ยังไม่จบอีกเหรอ เขาเป็นไรกัน ในส่วนของข้างล่างเขา เอ้ย เอ้า เอ้า เป็นไร เป็นไรอ่ะ เขาบอกว่าติด booster ใหม่ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะ ตูดเหรอ ต้องตูดเหรอ อ๋อ แล้วผมจะไปหาจากไหนได้อ่ะ เออ นั้นรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปหาให้ก่อน ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะนี่ อ่ะ เดี๋ยวลากน้องมานี่ก่อน อ๋อ เปิดประตู อ๋อ โอ้ว่าแล้วมันมีอีกจุดหนึ่ง โอเค หาก่อน นี่แหละ อ่ะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะนี่ วี ห้องอีหยังวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมค่อยเข้ามา ผมหาแท่นก่อน แท่นที่เอาไปช่วยนิวอ่ะ อันนี้ เอ้ย <laughs> มีตุ๊กตาเด็กด้วยเว้ย โอเค มีบันทึกด้วยนะ บันทึก ยี่สิบสอง มกราคม บันทึก สองแปดห้า ตุ๊กตาของฉันยืนยันแล้วว่าอพาร์ตเมนต์สิบคือไซส์สีเหลืองแห่งใหม่ เจ้าเด็กและพี่เลี้ยงของเขายังไม่ได้รับรู้กิจกรรมของฉันเลย มันดูหลงตัวเองมากไปหน่อย ฉันทำตุ๊กตาออกมาเหมือนตัวเองบางทีนะ แต่ใครล่ะ เธอเหรอ โอเค มันคือคำพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า นี่ไงเจอแล้ว เออ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเราจะเอานิวเข้ามาไง อ๋อ เดี๋ยว แล้วนิวจะมาได้ยังไงวะ ทำไงอะ มานี่ดิ อ้าว แล้วนิวจะมาได้ไง เนี่ย เปิดไม่ได้อะ ทำไงดีอะ อ้าว No. ต้องหาอะไรมาแทนใช่ไหม ผมเดินมาด้านในก่อนแล้วกัน ไอห้องนี้คืออะไรวะ อ๋อ คืออะไรวะที่หยุดประตู ไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ไปลองดูก่อนนะ ที่หยุดประตู คืออะไรวะที่ อ๋อ โธ่เอ้ย ฉันน่าจะสิ่งนี้ตอนที่มันเปิดออก อ๋อผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว โหแม่งโคตรลึกลับเลยบอกแค่นี้เลย อ่ะแล้วผมก็เอาไว้ขัดตรงประตูป่ะ ไม่รู้อะน่าจะใช่ นี่ไง แค่นี้เอง แล้วเราก็เอาเจ้า อ่าโอเค โอ้โห สุดๆเลย เอานี่ไง เอาเข้าไป ผมก็สับสวิตช์สักทีหนึ่ง เอ้าทำไมอ่ะไม่พอ ไม่ถึงเหรอคืออะไรวะ มีบางอย่างไปที่นี่คืออะไรวะ เราต้องไปหาไอ้แท่นแท่นหนึ่งนะฮะ มันไม่ถึงอ่ะ โอ้ยผมมาแล้วเนี่ย โอเค มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ อ่านี่ไงโธ่ เออโอ้โหแม่งก็แอบซ่อนอยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะใครไม่รู้ก็ต้องมาทางนี้แหละครับมา ได้แล้ว วาง booster โอเคคิดว่าน่าจะถึงแล้วล่ะรอบเมื่อกี้ไม่ถึง เออจำสักจำ boost ไป โอเคโอ้โหคึกจัด เอ้ยอ้าวแม่งไปไหนแล้วนะ เขาไปไหนหานิวนะฮะอ้าวเวรกรรมหานิวหานิวนิวไหนนะจ๊ะ โอเคนิวหายนิวเอ้ยเอ้ย เอาแล้ว โมโหใช่ไหม เฮ้ย นี่ไงนิวอยู่นี่เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วใช่ไหม เฮ้ย เมื่อกี้ไม่อยู่ไกลๆอยู่เลย เห็นแล้วอยู่ไม่ได้แล้วแม่งกำลังจะเปลี่ยนร่างแน่นอน นิวเจอแล้ว ออกมาที่ ออกมาออกมา ออกมาดิ ปัจแจซ่อมอะไรกะ เอ็งเอาอะไรเอ็งนักหนาวะ เฮ้ย นี่ไงปัจแจเจอละ อ๋อซ่อมมาซ่อมซ่อม โอเค เอาไปไหนก็ ช่วยนิวซ่อมลิฟต์อ๋อนิวไปซ่อมลิฟต์ครับ โอ้โหโคตรมีโคตรมีประโยชน์มาแล้ว ระวังลิฟต์หล่นใส่หัวนะเว้ย ต้องการน้ำมันเหรอ เฮ้ยน้ำมันเชื้อเพลิงผมจะเห็นอยู่แถวๆนี้ป่ะ หรือว่าผมคิดไปเองห้องนี้ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ผมเห็นน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่นะ เอ้าห้องไหนวะ อ๋อคิดไปเองป่ะเนี่ย หาน้ำมันเชื้อเพลิงก่อน นี่ไงน้ำมันเชื้อเพลิง ไป มันก็อยู่ใกล้ๆกันแถวๆนี้แหละไม่ได้ไกลมาก มอบให้นิวครับ โอ้กินเพิ่มพลังใช่ไหม เออมีเลอด้วยนะ นั่นไงต่อนิว ต้องการค้อน เดี๋ยวพี่จัดให้ เหมือนพี่จะเห็นค้อนหล่นอยู่แถวๆไหนวะ ค้อนอยู่เนาะโอ้ยมันปิดทางแล้วนี่หว่าไม่ให้ไปแล้วอ่ะ เอาแล้วค้อนอยู่ไหนอะนี่ ไขควง สกรู เดี๋ยวหาค้อนก่อนนะครับ นี่ไงค้อนเจอแล้วไป จัดให้ อ่ะมีอะไรอีก คือ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผจญภัยในอพาร์ตเมนต์นั่นแหละ โอ้โห พังแล้วมั้งนิว เฮ้ยลิฟต์ทำงานได้เว้ย เอาแล้ว อ่าประตูเปิดจ้า วู้ฮู้ ใช้ลิฟต์ครับโอเค พาผมไปส่งไงฮะ อ่าเรียบร้อยฮะ มาแล้วเอ้ยมาแล้ว เอ้ย เอ้ยแม่งมาแล้ว โอ้โหมันออกมาจากรูปภาพครับผม อ่ะโอเคนะครับคิดว่าน่าจะจบ อี พี แล้วก็ อี พี นี้ครับก็ได้เพื่อนใหม่มาครับก็คือเจ้านิวนั่นเองนะแล้วเมื่อกี้นะครับรูปภาพเนี่ย เจ้าเด็กเหลืองออกมานะครับผมเดี๋ยว อี พี ถัดไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับใน อี พี ห้องแลบนะครับผมอ่าโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ